สวัสดีค่ะ ดิฉันแพรนะคะ วันนี้ ตอนนี้เราก็กำลังรอที่จะขึ้นรถเพื่อที่จะไปชะอำนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆปีหนึ่งก็มาครบแล้ว แล้วก็พี่ๆปีหนึ่งก็ทยอยมานะคะ ก็ไม่รู้ว่า วันนี้ จะ ยังไงนะคะ ก็ ต้องลุ้นเอาเองใช่
จะต้องไปให้ความรู้กับคนในชุมชน ให้เขาเกิดความรักความสามัคคี เพื่อที่จะอันที่หนึ่งป้องกันในเรื่องของยาเสพติด เพราะว่า
เอาทุนที่มีอยู่ก่อนก็คือองค์ความรู้ที่มีในหมู่บ้าน
ลำบากกูทุกอย่างเลย พวกคุณนี่
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เอาของวิชาการเข้ามาช่วยเสริม แล้วก็มีการอบรมเพื่อ
ชื่อสาธิตกุดีสิงห์นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรมและเผยแพร่ของศูนย์พลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมอุทยานสิ่งแวดล้อมแห่งชาติสิรินธรนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารู้กันว่าภายในอุทยานเนี่ยนะครับมันมีกิจกรรมอะไรบ้าง โอเคครับเดี๋ยวชมวีทัศน์เลยนะครับ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่ หัวทรงมีพระบรมราชโองการกำหนดอาณาเขตแห่งพระราชนิเวศในปีพุทธศักราช 2467 ทรงประกาศให้เป็นเขตอภัยทานสัตว์ห้ามมิให้ทำอันตรายสัตว์ในอาณาบริเวณนี้
สมเด็จพระเทพพระองค์ท่านก็มาทรงปลูกนะครับในอดีตเราจะปลูกลักษณะโดยใช้ฝักแก่ปักลงไปในดินก็พระองค์ท่านก็ทรงมาไม่ได้มาครั้งเดียวแล้วก็กลับไปนะครับพระองค์ท่านทรงติดตามการดำเนินงานอยู่เสมอ นะครับตั้งแต่ปี 37 41 44 47 นะครับจนถึงปี 2551 พระองค์ท่านก็ทรง มองว่า
พลาดไม่ได้หรอกทิ้งไม่ได้หรอกเว้นไม่ได้ คิดไม่ยากหรอกค้นไม่ยากหรอกรักไม่ยาก ช่วยกันสร้างแล้วก็ช่วยกันซ่อมอย่างนี้ก็คงไม่ยุ่งยากก็คิดซะบ้างแล้วก็ทำซะบ้างถ้าคิดจะมีความรัก
สวัสดีค่ะ นี่นะคะเป็นการจำลองนะคะถังน้ำมันค่ะ อันนี้นะคะเป็นการแก๊สโซฮอล์นะคะ E20 ค่ะไว้เติมรถนะคะรถ ยนต์ค่ะ ค่ะทำมาจากชีวภาพนะคะวัตถุดิบแก๊สของโซฮอล์นะคะ เป็นโครงการในพระราชดำริของในหลวงนะคะ
SF นะคะขอให้ทุกท่านนะคะรับชมรับฟัง อย่าง เมามัน
หนึ่งคิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพรวนะคะ
จูนค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะ
ทำไมอ่ะ
อาจไปทำงานดีคะ
อ้าวแล้ว
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่อุทยานแห่งชาตินะคะสิรินธรนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มา
อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร
นี่นะคะ ต้องตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง หมดเวลาแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยไปดู
เลยไปดิ
จะต้องการอะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้นใส่ใจกันเบาๆ ให้สองเรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ เวลาไม่เป็นไร